ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกข้าว แล้วก็ มีเศรษฐกิจ พอเพียงครอบครัวต้นแบบ ที่เป็นโครงการของพัฒนาชุมชน อำเภอดงหลวง ตอนนี้ล่าสุดก็น่าจะเป็นโครงการ โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนที่กำลัง นะครับหาแนวทาง ร่วมกับเกษตรกรที่ อยากมี อาชีพที่ยั่งยืนนะครับ ตามแนวเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ของ พ่อหลวง นะครับ ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ กับ FC ทุกท่าน ที่เข้ามา ดูไลฟ์สด ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่อนุวัฒน์01 ชาแนล ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่อนุวัฒน์เป็นเจ้าของแบรนด์เองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ครับก็พี่อนุวัฒน์เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ต้องการันตีผลิตภัณฑ์ตัวเอง แล้วนำมาขาย ในเครือข่าย ที่อยู่กับลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอก ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะครับ ผมเชื่อว่า FC สามารถเข้าถึงได้ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของโยงเหิงนี่เห็นไหมครับของเฮียเดนินาคาเนี่ย ตอนนี้เจ้าตัวไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับ นะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะ เห็นไหมครับ ผลิตภัณฑ์ของโยงเหิงนะครับ ขวดนึงตั้ง 3,000 กว่าบาท ขวดใหญ่นะครับ นี่ผมเมื่อเช้าผมก็บอกว่าให้ติดต่อทางคุณวัน คุณวัน